ไม่ให้รื้อไปก่อน
เขาให้รื้อก่อนแล้วก็มาขายได้
อืม
ไม่ให้รื้อแต่มาขายได้แล้วก็เพิ่งมาทำหลังคาใหม่เนี่ย
ปกติ
อืม ก็คือก่อนที่จะมาเนี่ยเราก็ต้องทำเรื่องเช่าพื้นที่ก่อนใช่ไหม มันก็ต้องเช่าพื้นที่ก่อนเพื่อที่จะขาย
ไม่ได้
ไม่ได้เช่าไม่ได้เช่า
อืม ก็คือว่า
ขายเลยใครจะจับจอง
หน้าขายหน้ามัน
จับจองได้
อืมก็คือว่าตั้งขายเลย
แล้วก็ดูแลสถานที่กันเองดูแลสถานที่ให้เขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ดูแลรักษาความสะอาด
ให้เขาให้ทางอบตเขา ร้านนานแล้วพี่ไม่ใช่ร้านใหม่
อืม ไม่รู้เพราะว่าตั้งแต่เพราะว่าผม ไม่ได้มานานแล้วไงเพราะว่าผมเคยมาหลายครั้งแล้วเพราะว่า ตอนที่ผมมาก็ไม่เคย
ถ้าหลุดจากร้านอาหารข้างล่างนะที่ลงไปจะข้างในมันจะเป็นร้านอาหารนะ
ไม่เห็นร้านนี้ ใช่
เออร้านอาหารนะราคาจะค่อนข้างสูงหน่อย
ครับ
แต่อย่างเงี้ย พื้นบ้าน local แต่ว่ารสชาติดี
อืม แต่ตั้งแต่ก่อนนะ รถ พวกเนี้ยเขาก็ไป จอดลมพลกันข้างล่าง
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เขาก็ โอ้ยแต่ก่อนอยู่ล่างสุดเลย
ใช่ใช่ข้างล่างฝั่งนู้นอ่ะอยู่ข้างล่าง
จอดอยู่ล่างสุดเลย แต่ตอนนี้เขาน้ำขึ้นแล้วเขาก็เลยไม่ให้ลงเพราะว่า
ใช่
แต่มีคนฝ่าฝืนลงไปก็มีเดี๋ยว
รับอะไรเพิ่มไหมพี่
ผัดหมูเหรอคะ
ถ้าลงไปก็ลำบากเอาขึ้นอ่ะ
อืม
พอลงไปก็ติดติดลงไปก็ติด
อืม
ใช่เพราะว่าน้ำขึ้นไงพอน้ำขึ้นแล้วน้ำลงไปมันก็เป็นโคลนมันก็เลย
นะ
เป็นโคลนมันก็เลย เขาไม่ให้ลง วันนี้ก็มาสั่งข้าวครับ
ช่วยกันนะแค่นี้
จ้ะ
ใส่โค้กอะ
จ้ะ อะไรแบบนี้ทำก็ได้
วันนี้ก็มาสั่งข้าวครับสั่งโค้ก กินสู้แดดครับ โอ้วันนี้คนเริ่มเยอะเหมือนกันแล้วครับ
เบียร์ดูนะคะ
คนเริ่มเยอะเหมือนกันละ นู่นเราจอดอยู่นู่นเลย แต่ก่อนที่ผมมาเนี่ยมันน้อยมากผมก็นึกว่าคนไม่เยอะนะครับแต่พอช่วงส่วนมากเขาจะมาช่วงบ่าย
แก้วใส่น้ำแข็งนะคะ
จุนดัน
ผัดกะเพราหมูก่อน ก็มาสับใหม่ได้
ช่วงบ่ายนี่รถจะเยอะหน่อยครับ
แค่คงเหลือไว้
ผมนึกว่าไม่เยอะ
เอาอะไรรับอะไรดีครับแม่
โอเค
เท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวนะครับ
135ค่ะ
135 บาท
จ่ายแล้วนะครับ
รอสักครู่นะครับ
จ่ายไปแล้ว
135ทอน65ครับ ขอบคุณมากนะพี่
ครับผม เก็บเก้าอี้
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อุ้ยโทษครับ โอ้ตายแล้ว พลุงพลัง เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขา ไม่ให้ตั้งร้าน ทางเทศบาลไม่ให้ตั้งร้านนะครับตั้งร้านขายของ แต่ก็ด้วยความที่ ไม่รู้เขา ทำเรื่องหรือว่าฝ่าฝืนหรือยังไงไม่รู้ผมก็ ไม่เข้าใจ ที่เขาพูดเหมือนกันนะครับ วันนี้รถก็เยอะหน่อยนะครับ ผมนึกว่ารถไม่เยอะนะครับเพราะว่า แต่ก็ ไม่เยอะแต่ก็เยอะจริงครับ เพราะว่าเขามาพักร้อน นี่แหละที่มาของคำว่าพักร้อน พักร้อนได้เลยฟรีๆ ถ้าจะพักร้อนให้พักร้อนตอนวันหยุดนะครับ นี่แหละพักร้อนจริงๆโอ้โห พักร้อนที่ไม่ร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปข้างล่างก่อน
ห่อนแดด
โอ้ยตายห่าละอายผู้บ่าวละบาดนี่
โอ้ พร้อมกับส้มตำครับ
อุ้ยผู้ใดย่างปลาก็เป็นแซ่บแถววะ
เอายังไปทางไหน
มาแม่มาแม่มา จะข้าม
เจ้าของปลาเพิ่นนะหาเพิ่นเขานะ
อันนี้ลงไป
มาแม่
ของใครเนี่ย
นึงนะก็ได้ได้ละแม่
พี่น้ำ
โอ้
3 ปี
สายคอนเทนต์ด้วยเนี่ยมาไลฟ์สดเนี่ยสายคอนเทนต์นี่หว่า สายคอนเทนต์ไม่เบานี่
แต่ซื้อมายังไม่ใช้เลย
โอ้โห ก็คือถือมาให้ลก ถือมาให้ลกเนี่ย
เนี่ย
มา
ว่ายแน่คำนึงก็
พร้อม พร้อมรับประทานครับ
มากินน้ำกัน
ส่วนตัวที่เหลือ กำลัง ย่างอยู่ครับ
ขี้บ่คอยนั่นน่ะ
เอาได้จะคำเดี๋ยวกินไม่ได้
กินน้ำกันมากินน้ำกัน
ส่วนปลาดิบ กำลังกินเบ็ดอยู่
เปิดกินน้ำกัน
เฮ้ยครับ
เดี๋ยวลุงจะหัว